โอเคก็เรียบร้อยแล้วฮะ ทีนี้วัดแรงลม จากของเดิมไม่ออกฝั่งนี้ไม่ออกเลยนะตอนนี้ออกแล้ว อันนี้แรงเสมอกันละ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ฝั่งนี้ ห้าจุดหก โอเคครับก็ประมาณนี้ นี่แรงปีดปาร์ตเลย ห้าจุดหก ห้าจุดแปด ห้าจุดแปด เสมอกัน ผมก็ว่าทะลักทะเลอันนี้เครื่องแรกนะเครื่องห้องรับแขก ก็สุดท้ายก็ซ่อมไม่สำเร็จก็วาสวิงมันเสียแล้วแต่ว่าจะซ่อมให้ฟรีก็ฟรีสุดท้ายก็แพ้เทปเทปเทาอยู่ดีอะ อืม อันนี้ก็ ทีนี้แรงลมไม่ออกเลยตอนนี้ ห้าจุดแปด โอเคครับ ห้าจุดหก โอเค ห้าจุดสี่ โอเคเสมอกันหมดทุกสามช่องแล้วโอเคจบแล้วครับ ก็เรียบร้อย ตัวนี้ ก็เงียบกว่าเก่ามอเตอร์ตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วสลับมอเตอร์กันโอเคเรียบร้อยครับคลิปนี้เดี๋ยวจะไป ปักสายกาวต่อโอเค